เรียนทันนะพี่นะ เดี๋ยวหันหลังให้มาหันหลังให้นะจ้ะ ไม่เป็นไร เอาพี่เสื้อเทากับพี่เสื้อดำสลับกันนะพี่อยู่ตรงนี้นะพี่สลับกับพี่เสื้อเทานะ สลับตัวกัน เสื้อเทาไปขวาสุดเลย เสื้อดำมาอยู่ตรงกลาง ดี มา ไม่เป็นไรเราสลับสิ พี่ตรงกลาง นี่ เดี๋ยวผมมาข้างล่างก่อนนะ ได้แขวนคอหรือยัง พี่เอาให้พี่คนอื่นแขวนบ้างนะ เอาผ้าหลบเข้าตาหลบให้คนอื่นแขวนคอบ้างนะ อธิษฐานเอา
ชื่ออะไร สองอะไรอ่ะ สองคนนะเมื่อกี้คนนึงแล้วก็ เอาคนเดียวดิ ชื่ออะไรแต่ก็กลับไปสองคนไม่จดไปคุณพัชพรเพิ่มอีกหนึ่ง
ทำคนละ300นะพี่นะชำระหนี้ส่งวัดไหนก็ได้ซอยออกมานะพี่นะ อ่ะแขวนคอ เนี่ยดูสิตาไฟคุ้มครองอยู่นี่นะ แม่กวนอิมนี่แหละคุ้มครองอยู่ รีบไปทำบุญนะทำวันไหนวันสองวันก็ทำได้แล้วนะ
วันนี้เลยดีกว่า
คนละกี่บาทนะรีบทำเลยนะวันไหนก็ได้นี่วันสะพานสูง
เดี๋ยวไปเลยค่ะ
นี่หายแล้วนะเดินดูเสกให้หมดแล้วลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนลุกเดิน นะ เดินเราเดินก่อน พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายยังไม่ต้องเดิน
อันนี้มีของใครไหมคะของใครมีไหม
กันนะ
มันเดินได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเริ่มชา
เราเปลี่ยนดวงให้แล้ว
คุณแม่คุณแม่คุณ
ไงลงไหม นั่งลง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  ตรงไหน
ป้ามาวันนี้
ตัว
พี่จะอยู่ต่อ
จะใคร
จะอยู่ตัว27
ไม่เป็นไร
ตรงนี้นะคะ ถึงปลายเท้า
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวเดินไม่ได้อะ
ต้อง ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
ดีแล้วไม่มีอะไรแล้วเดินดู เดินเดิน ตามมา ใจก็สิงเรา แล้ว ดีแล้ว ทำบุญครับ เอารวยๆก็คนละ300เลยวัดไหนก็ได้ จ้ะหมดแล้วเยี่ยง เยี่ยง มีมาเสกกันแล้วนี่ไง เรียกเงินให้แล้ว จ้ะจ้ะรวยๆนะพัฒนาไปทั้งหมดนะ รวยๆกันนะ อธิษฐานเลย อ่ะเป็นอะไรมาคุณป้า อ๋อโอเค ไปร่วมเป็นเจ้าภาพบวชบ่อยๆถ้าเกี่ยวกับลูกนะ
เขาอยู่ข้างในอะค่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าไปร่วมเป็นเจ้าภาพบวชบ่อยๆกี่บาทก็ได้อุทิศให้เด็กข้างในอ่ะนะ
ฉันก็ไปป้าไปบวชมาเคยบวชมา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมาเดี๋ยวอัดพลังให้
เป็นอะไรมาคะทีแรก ร้อนๆเนาะหนักหัวเหรอคะแล้วที่ตัวคะ
ขมิ้นแดงใช่ไหม
อ๋อโอเคเป็นมานานหรือยังคะ
นะ
แล้วหลังจากที่ด็อกเตอร์ทำให้เป็นยังไงบ้างคะ เบาเลยเหรอคะแล้วน้ำที่รู้สึกที่หัวเป็นยังไงคะตอนนี้ เย็นๆแล้วไม่มีอาการเดิมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะแล้วดีขึ้นจาก0 ถึง 100ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะครั้งแรก
ไปทำให้เด็กสิผมเห็นวิญญาณมันมาสองเลยนะ อยู่ในเนี้ย เขาพาใครมาเล่นอีกหรือเปล่า นะแต่อุทิศให้สองแล้วกันเนาะ แท้เป็นหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งค่ะ
แต่เขาพาคนมาเล่นอีกคนนึงเป็นสอง
เจ็บข้างใน
ไม่ใช่ไงไปทำบุญ เอาชำระหนี้สงฆ์ก่อนก็ได้ไป สัก600นะวัดไหนก็ได้อุทิศให้เด็กทั้งสองคนเลยที่อยู่ข้างในนะ
แล้วอาจารย์นั้นแล้วป้าจะบอกเขายังไงเนี่ยอีกคนหนึ่งอะ
ก็บอกอุทิศให้เด็กในตัว ทั้งหมดเลย และเจ้ากรรมนายเวรโมทนาต่อ
ใช้หนี้สงฆ์ใช่ไหมคะ
จ้ะรีบทำนะ
ทรมานแล้ว
บอกเล่าไว้แล้ว อย่าไปซนมาก <laughs> ต้องทำมั่งผมดูแล้ว โชคดีนะคุณป้าเดินดูโลกยัง นะไปทำบุญนะป้านะโชคดีนะมาจากไหน